พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเครื่องประดับชุดพลอยนพเก้า อยากจะมารีวิวให้แม่ๆรู้จักกันค่ะ โดยเครื่องประดับชุดพลอยนพเก้านี้นะคะ จะมาให้ทั้งสร้อยคอแล้วก็ต่างหูเลยค่ะ และเราจะออกแบบมาในรูปทรงรี ประดับฝังพลอยคัดเลยค่ะ จากเหมืองบ่อพลอยในจังหวัดจันทบุรี พลอยทุกเม็ดของเรานะคะ จะเป็นพลอยคัดทั้งหมด เนื้อพลอย สี และเหลี่ยมต่างๆค่ะ จะมีความสวยสด แล้วก็สมบูรณ์แบบทุกจุดเลยค่ะ และในทุกๆด้านของเม็ดพลอยนะคะ จะมีขอบมีเหลี่ยมที่ผ่านการเจียระไนมาให้อย่างดีค่ะ ส่วนสร้อยคอเส้นนี้นะคะ เราจะฝังพลอยทั้งเก้าชนิดค่ะ ลงบนตัวเรือนทองเหลืองชุบทองแท้ และวิธีการฝังแบบนี้ค่ะ จะเรียกกันว่าเป็นการฝังพลอยแบบจับขอบนั่นเอง ซึ่งการฝังพลอยแบบจับขอบนี้ค่ะ จะช่วยรักษาพลอยของเราให้ไม่มีรอยขีดข่วนต่างๆ และยังป้องกันการเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเม็ดพลอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนตะขอนะคะ เราจะออกแบบมาให้เป็นตะขอตัวล็อกค่ะ ซึ่งตะขอตัวล็อกแบบนี้นะคะ จะสามารถเปิดปิดแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆ และตะขอแบบนี้นะคะ ยังผสมผสานความทันสมัยเพิ่มเข้ามาให้กับสร้อยคออีกด้วย เข้าชุดขึ้นมาให้พร้อมกับต่างหูพลอยนพเก้าเลยค่ะ มาในขนาดที่ใหญ่กำลังดี โดดเด่นสวยงามมากจริงๆค่ะ กับต่างหูในดีไซน์นี้ โดยจะมีความโค้งมนในรูปทรงรีค่ะ และตัวเรือนนะคะ จะมีสีเหลืองทองอร่าม ตัดกันได้ดีกับสีของพลอยทั้งเก้าชนิดเลยค่ะ และต่างหูแบบนี้นะคะ จะเป็นต่างหูที่ไม่ใช่แบบแป้นเสียบ โดยวิธีการใช้งานค่ะ เพียงดันขึ้นเล็กน้อย และดึงออกเบาๆค่ะ จากนี้ก็จะหลุดออกจากกันแล้วนะคะ ส่วนวิธีการใส่กลับคืนค่ะ เพียงปิดเบาๆ ให้ได้ยินเสียงดังแป๊ก ก็ถือว่าเป็นการใส่เข้าล็อกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องกดหรือว่าดันจนสุดนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระเงินปลายทางได้เลยค่ะ โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย